อ้าว เฮ้ย ไฟไหม้ อะไรกันเนี่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับป๊อปอีกเช่นเคยในเกม The Sims 4 ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน Challenge Not So Berry Legacy Challenge เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ EP ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ย้ายเข้ามาในบ้านหลังนี้ แล้วก็ตกแต่งบ้านอะไรให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำให้ซิม 2 คนเนี่ยเกลียดเราจนได้นะคะ ต่อมาอันนี้ป๊อปไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาตื่นนอนตอนไหนเนี่ย ตื่นมาแล้วก็จะไปทำงานเลย เฮ้ย เสียงดังอ่ะ ยังไม่ได้เลือกเลยอ่ะ ไม่รู้ว่างานอันเนี้ยมันออกไปทำที่ทำงานได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า ป๊อปเนี่ยยังไม่ได้เลือกอะไรเลยอยู่ดีๆก็ตื่นมาออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ซิมของเรากลับมาก่อนดีกว่า
12 seconds later.
กลับมาแล้วนะคะ รู้สึกเหมือนว่าซิมเราเนี่ยอึดอัด เพราะว่าตัวเหม็นมาก ก่อนทำงานไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม อยู่ดีๆก็ลุกออกไปเลย ลืมนะคะว่าเรามี 3 อย่างที่จะต้องทำในรุ่นนี้ อย่างแรกก็คือเราจะต้องทำปณิธานหรือว่าหัวโจกจอมป่วนให้ได้ระดับสูงที่สุด แล้วก็อย่างที่2คือระดับการงานของเราเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับที่สูงที่สุด และอย่างที่3เราจะต้องสะสมทาสอะไรอย่างนี้ คือป๊อปก็ยังไม่แน่ใจนะคะทุกคนว่ามันทำยังไงทีนี้เดี๋ยวเราอาบน้ำกันก่อนดีกว่า วันนี้นะคะเราเป็นทำงานวันแรก เรามาเพิ่มทักษะงานของตัวเองดีกว่า เพื่อที่เราจะได้เลื่อนขั้นงานของเรานะคะ ก็คือต้องค้นพบแนวคิด2ครั้ง ยูเรกาอะไรอ่ะ อ๋อ เกิดการค้นพบแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ขณะอาบน้ำฝักบัว ใครโทรมาเนี่ย ฉันโทรมาเพื่อจะแจ้งข่าวกับคุณว่าปู่ของเพื่อนของหลาน คนที่2ของลูก ฮะ ของลูกพี่ลูกน้องคุณได้จากไปแล้ว ใครเนี่ย ฉันเกิดมาจากกอไผ่นะ ฉันไม่มี ด้วยเหตุผลบางประการก็ได้ทิ้งโชคลาภมหาศาลไว้ให้คุณโดยเฉพาะจะรับหรือไม่ จริงปะเนี่ยทุกคนดูดิ ป๊อปอยู่ดีๆก็ได้เงิน มันจะได้จริงเหรอเนี่ย มีเงื่อนไขอะไรบ้าง ตอบยังไงดีเนี่ย เงินเอามาตอนนี้เลย แล้วยังไงอะงามมากอย่างไรก็ตามตอนนี้คุณได้ตอบตกลงแล้ว ฉันจึงจะแจ้งคุณว่าคุณจะได้รับเงินก้อนนี้ หากคุณเข้าสู่สถานะสมรสภายใน7วัน เงื่อนไขนี้มีเท่านี้แหละ ขอให้โชคดี และยินดีกับชีวิตใหม่ของคุณด้วยนะ คือเราจะต้องแต่งงานภายใน7วันหรอทุกคน แล้วเราจะต้องไปหาใครมาแต่งงานเนี่ยภายใน7วัน ปีหน้าของเรายังไม่มีใครแต่งงานด้วย ก็คือจะอดได้เงินไปเลยนะคะทุกคน จีน่าจะต้องหา ผู้ชาย <laughs> มาแต่งงานให้ได้ โอ้ my god จะต้องหาสามีภายใน7วันอย่างนั้นเหรอ นี่ฉันแทบไม่รู้จักใครด้วยซ้ำ มีแต่คนเกลียดขี้หน้า เรามาพักผ่อนกันก่อนดีกว่า เมื่อกี้เจอยูเรกาใช่ไหมคะทุกคน นี่ไง ค้นพบแนวคิด2ครั้งได้ไปแล้วครั้งหนึ่ง ป๊อปจะเก็บการแจ้งเตือนอันนี้ไว้เลยนะทุกคน เดี๋ยวป๊อปจะลืม แล้วก็ทุกคนค่ะ ถ้าสมมติว่าป๊อปลืมกดข้อไหนหรือว่าลืมทำอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกป๊อปได้เลยนะคะ เพราะว่าป๊อปขี้ลืมมากๆ โอเค เรามาทำอาหารกันกินดีกว่า ทำงานหนักอย่างเราเนี่ย ลาที่ไหนไปหาแฟนเนี่ย ถ้าใน7วันใช่ไหมคะ วันนี้วันแรก ป๊อปไม่แน่ใจว่านับจาก วันนี้หรือนับพรุ่งนี้ ถ้าสมมตินับจากวันนี้เนาะ เผื่อๆไว้ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 ก็คือห้ามเกินวันอาทิตย์นั่นเอง โอเค อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้อะไร ได้เงินจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราจะโดนหลอกแต่งงานเฉยๆ สรุปแล้วทำอาหารก็ไม่ได้การค้นพบแนวคิด ป๊อบได้ทำการแอบปลูกต้นไม้มาไว้ข้างๆนี้ ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า คือตอนนี้ อ้าว ฮะ ค้นพบอะไรอะ ได้ค้นพบแนวคิดครั้งที่2 และเธอก็ได้จดแนวทางการสร้างเซรุ่มอาหารสังเคราะห์ไว้เป็นที่เรียบร้อย คลิกที่ปุ่มสมุดบันทึกด้านบนสุดของหน้าเมนูโทรศัพท์เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม ป๊อบจะให้น้องซีน่าของเราทำการใช้คอมพิวเตอร์ทำคำสั่งการก่อกวน เราจะต้องดูก่อนว่าเรามีเงินพอที่จะซื้อหรือเปล่าเนี่ย เรามีอยู่เท่าไหร่นะ 800 พบว่านะ เราจะต้องขายสิ่งที่เรายังไม่ได้ใช้นะคะ นั่นก็คือเตียงอันใหญ่อันเนี้ย ยังไม่ได้ใช้แล้วก็ได้มาแล้ว 900 เรามาดูราคาคอมพิวเตอร์ว่ามันกี่บาท ถูกที่สุดคือ 800 หรอ ขายได้อีกปะ โต๊ะอันนี้น่าจะแพงนะ แพงตรงไหนเนี่ย 80 ซิมโมลิออน อะ วางไว้ตรงนี้ มาชมเชยสมบัติชิ้นใหม่ก่อนละกัน ว้าว คอมพิวเตอร์ โอเค ไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วจากนั้นเราก็จะมาทำการก่อกวนนะคะ ก็คือ ส่งจดหมายลูกโซ่ แล้วก็เจาะระบบ นี่ไงเจอแล้ว ส่งจดหมายลูกโซ่ให้กับ คนที่เราเกลียดที่สุด นั่นก็คือ เอ๊ะ ทำไมคนนี้มีหน้ากากแบบนี้ด้วยอะดูแบบเป็นคนชั่วร้ายมากๆเลย เฮ้ย ฉันได้จดหมายลูกโซ่อะไรนั่นของคุณแล้วนะ และแน่นอนฉันจะลบมันทันทีที่ฉันได้เห็นเลยแหละ สาบานตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับฉันแล้วก็คุณเจอดีแน่ อันนี้ไง ให้เราเลือกแล้วว่าเราจะไปทำงานด้วยหรือว่าไปคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเข้าร่วมด้วยเลย การทดลองประจำวันยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lab Future Sim ที่นี่คุณจะต้องวุ่นวายไปกับการทำการทดลองสำคัญสำคัญ การค้นคว้าหาเทคโนโลยีใหม่ หรือแม้กระทั่งการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว การงัดอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่มีอำนาจสูงขึ้นมาใช้ในทางที่ดีคืองานของคุณ <laughs> ใช่เหรอ สำหรับซีน่าไม่ใช่นะคะ เราหวังว่าคงเป็นแบบนั้นนะ เอาเป็นว่ายินดีต้อนรับก็แล้วกันซีน่ามาทำงานแล้วค่ะทุกคน เราดูหน้าเพื่อนที่ทำงานก่อน ยังไงบ้างแล้วเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย ขอคริสตัลจากเพื่อนร่วมงาน สวัสดีจ้า
Ah, so.
อ้าว ทำไมมาถึงก็ติดลบเลยล่ะ นี่ไงขอคริสตัลจากเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ทำการทดลองที่ปฏิบัติ การเคมี
Pinkubi Koiba?
ผสมเซรุ่มอาหารสังเคราะห์
Oh, Yibs.
ไม่เห็นจะยากเลย อ้าว ขึ้นมาใหม่นึกว่าจะให้ทำ3อย่าง <laughs> จะบ้าเหรอให้ทำ3อย่างได้ยังไงทำงานทั้งวัน
Bobal Soapy.
การทดลองที่ปฏิบัติการเคมี คือยังไงวะเนี่ย อันนี้หรือเปล่าเนี่ย สังเคราะห์เซรุ่มแล้วกันนะคะ สังเคราะห์เซรุ่มอาหารสังเคราะห์นี้ เราจะไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ แต่ตอนนี้เราวิตกเนื่องจากว่าอะไรเนี่ย สมรสเพื่อเงิน ว้าย <laughs> ขอโทษนะสีนะ เรานึกว่าแต่เธออยากได้ตังค์น่ะ ได้ตอบรับข้อเสนอมรดกก้อนโตผ่านโทรศัพท์ แต่ตอนนี้เธอมีเวลาเพียง 7 วันในการเข้าสู่สถานะสมรสเพื่อให้ผ่านเงื่อนไขซ่อนเร้นของรางวัล ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงจะคอยเกิดขึ้นกับเธออยู่เรื่อยเลยนะ ขอโทษนะสีดา แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะยังไงเธอก็ต้องมีทายาทอยู่แล้ว
Gib row.
โอเค ไม่เป็นไรนะซีน่า ฉันสัญญาเลยล่ะ ว่าจะหาคู่หมั้นที่เหมาะกับเธอให้แล้วนะ แต่ตอนนี้ต้องทำงานก่อน อย่าพังอีกนะจ๊ะ เอ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาให้ดื่มหรือมอบเซรุ่มสังเคราะห์ให้คนอื่น ฉันมอบให้เธอเลยนะ นะ จริงๆ อันนี้มันกินได้ เชื่อฉันแน่ เป็นยังไงอะทุกคน
Asbig.
โอ้โห เขากล้ากินด้วยอะ อะไรอะ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ต่อไปเราคุยดีๆกับเขาดีกว่า เผื่อเราจะอาจจะไปไหนเรา เผื่อเราจะมีเพื่อนกับเขาบ้างนะคะ คุยดีๆก็คือนินทาคนอื่น โอ้โห รดน้ำพืชนะคะ นี่มีพืชอยู่ในนี้ เราจะทำการรดน้ำให้หมดเลย โอเคนะคะ ขอโลหะจากเพื่อนร่วมงาน ขอโลหะอีกแล้ว เราง่วงนอนจนแบบว่าพลังงานจะหมดแล้วทุกคน เฮ้ย เรายังทำงานไม่ถึงขีดเลย จบงานแล้วได้น้อยกว่าเดิมอีก <laughs> ทุกคนทำไมป๊อปได้น้อยกว่าเดิม <laughs> ทำได้ยังไม่ถึง3ขีดเลยเมื่อกี้ แค่200 ซิมโมลิออน เราจะต้องแฮ็กระบบซะหน่อยแล้ว เพื่อเราจะได้ตังค์มากกว่านี้ ให้มันคุ้มค่าคอมพิวเตอร์สักหน่อย เฮ้ย มีมา ล็อกประตูได้ไหมเนี่ย ล็อกประตูใส่ทุกคนนี่แน่ ห้ามเข้า ห้ามเข้า เอ้ย เราล็อกประตูแล้วนะ อีกแล้วเหรอเนี่ย เล่น EP ไหนก็จะมีคนมากัดคอตลอดเลยเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ยอย่าทำฉัน ไม่ แกอยากเป็นศัตรูกับฉันใช่ไหม คอยดูนะ ฉันตื่นมาแล้วต้องเอาคืนแน่ๆ ไม่ยอม อะไรเนี่ย
Oh.
โอ้ทุกคน อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เอ๊ะ
Oh, feel Mimino.
อ้าว มันก็หายไปเลยน่ะ อุ๊ย อะไรเนี่ย เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมหมดแรงขนาดนี้ อึดอัด
Baby.
เพิ่งถูกกัดมา ยังไงชีวิตเราก็ต้องก้าวเดินต่อไป งานของซีน่าจะเริ่มในอีก1ชั่วโมง แต่ว่าชีวิตซีน่าไม่พร้อมเลยทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้เรายังไม่ต้องเข้าร่วมด้วยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะได้เงินน้อยกว่าเดิม ส่งไปทำงานคนเดียว แล้วกลับมาเจอกันนะซีน่า ทุกคน มันได้เงินเท่าเดิมนี่หว่า 216 ป๊อบจำผิดเหรอเนี่ย ง่วงนอนจะตายอยู่แล้ว ขอนอนก่อน เราจะต้องหาแฟนนะทุกคน นี่มันกี่วันแล้วเนี่ย นี่ไงดูในนี้ เหลืออีก5วัน วันแรกที่ได้นอนหลับเต็มอิ่มขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะนอนให้เต็มอิ่มพักผ่อนให้เพียงพอ ต้องมีความที่สดใสเพื่อจะไปหาคนที่เราจะต้องแต่งงานด้วยเพื่อสมบัติส่งซีน่าไปทำงานคนเดียว อันนี้คือยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับ1อยู่เลยนะคะ ทำไมอ่ะ ตอนแรกผมนึกว่าแต่มันจะเต็มนี้แล้วมันก็จะเลื่อนขั้นให้แล้วนะคะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำงานก่อนแล้วถึงบ้านแล้ว เราไปหากันเถอะ เมืองนี้นี่ไม่น่าจะมีใครเลยนะคะทุกคนดูสิ คนนี้ก็น่าจะมีแฟนอยู่แล้วนะ ตรงนี้ก็แบบเหมือนเขาจะมีครอบครัวกันแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูในเมืองแรกดีกว่าว่ามีบ้านไหนน่าสนใจบ้าง อันนี้คืออยู่เป็นครอบครัวเลยแถมไม่มีคนวัยเดียวกับเราอีก เฮ้ยจะมีไหมเนี่ย อุ๊ย อันนี้คือใครอะ ไปหาเขาดีกว่าไหมทุกคน มาถึงแล้วล่ะทุกคน พร้อมหรือยังไม่พร้อมเลยแถมยังปวดขี้ต่างหาก สวัสดีจ้า ขอเข้าไปหน่อยนะ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร คุยธรรมดาก่อนนะคะ เพื่อให้แบบว่าเขาจะไม่กลัวเรานะ อยู่ดีๆมาแบบเธอเป็นแฟนกันไหมแต่งงานไหม มันก็แปลกๆเนาะ อ้าว เขาเดินหนีไปแล้ว อนุญาตเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย ไว้ตายแล้วห้องน้ำอยู่ตั้งข้างบนน่ะ เฮ้ย มีห้องเด็กด้วยเนี่ย ไม่มีลูกใช่ไหมเนี่ย อ้าว เฮ้ย ไฟไหม้ อะไรกันเนี่ย ดับไฟเราอาจจะทำให้เขาถูกใจเราก็ได้ <laughs> ถูกใจอะไรวะ เขาทำให้เขาประทับใจเรา ซาบีน่า ไม่ใช่ซาบีน่าสิ ซีน่า ซีน่าดับไฟเร็ว ซีน่าอย่าออกไป เดินออกไปยังที่ปลอดภัย เอาแล้วคนนี้ก็ ไอ้อย่าตายนะ เฮ้ย ซีน่า โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ซีน่า ผู้ชายคนนี้จะต้องประทับใจ เพราะซีน่าช่วยชีวิตเขา เอ้ย ช่วยอะไรไปเนี่ย ผีก็ปวดตายและ ทำอาหารก็ไฟไหม้ เขาประทับใจเราก็จริงอยู่ แต่เขาจะเป็นคู่ชีวิตเราได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร นั่นไม่สำคัญนะคะ แต่ว่ามรดกนั้นสำคัญกว่าแน่นอน อาบน้ำก่อนไหมเธอ โอ้ my
Want a fob?
god ยังมีอารมณ์ร่าเริงอีกนะ เขาชื่ออะไรเนี่ย
Fanaza.
ไอเดน โอเค Identity V เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบุกใหม่นะคะ แล้วก็จะแบบว่าจีบๆเขาละกัน ตอนนี้แบบว่า ไม่ใช่วันที่เหมาะแน่ๆ เพราะว่าไฟไหม้บ้านเขาอะทุกคน เอาละค่ะทุกคนวันนี้ขอบอกแค่นี้ก่อนดีกว่า วันนี้มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าอะไรสำเร็จแล้วบ้างเนี่ย ก่อกวนก็ไม่สำเร็จได้แค่ครั้งเดียวอยู่เลย แต่ว่าสิ่งที่เราได้ก็คือเราอาจจะได้สมบัตินะคะ ถ้าเราได้แต่งงาน คือวันนี้ซีน่าก็ได้ไปเจอผู้ชายที่เธอหมายปองแล้วเรียบร้อย แต่ยังทั้งเพื่อนก็ยังไม่ได้เป็นนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย อะไรเนี่ย